มันไผบ่เลือกระวังต้นตาล ไปลงไปบัดทีนี้ขอบคุณหลายๆ ถ้าคนชานุมานก็ต้องบอกภาษาชานุมานจะเว้าโลดเด้ บ่ต้องบอกหรอกเขาเลือกจากเราไปมันจะท่านไปตบมือให้เราอาจารย์ข่อย สบายดีพี่น้องชานุมานเฮาใส่ยกมือแน่พี่น้องชานุมานเฮา ให้เลือกคนชานุมานเด้อ อย่าใส่มันเสียอกเสียใจแต่คนบ้านเฮานี่ตั้งแต่บ้านโคกศอกโคกซานโนนกรุงหินซิวผู้ถกผู้ไทยเฮาให้เลือกเอากันเลือกพรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทยมันเว้าแนวเลอมันเอ็ด พรรคซินนั่นมันเอ็ด ไปสกลนครไปนครพนมไปอุดรเขาก็โยนถุงพลาสติกเซอร์พลาสติกหรอกก็จะโยนดวงใจน้อยๆให้ทักษิณตบมือให้ทักษิณครับ ช่วงนี้ ได้เรียนเชิญและก็เซี่ยวเหยเกยหักอ้ายหักคองดะไน สมคิดเสื้อคง อดีตผู้แทนผู้น่ะทั้งกัมพูเชียทั้งชายแดนน้ำเยิน เดี๋ยวนี้เพิ่นเป็นรองเลขานายกรัฐมนตรีองค์อิงมีสาระดีๆมาเชิญ บอมันยังเห็นเขาอยากเห็นท่าน เห็นแต่ในทีวีบ่ออกในซ่องบกกับซ่องเมกมาถัดมาให้เขาเห็นนะครับตบมือให้สมคิดดังๆครับ สมคิดมาเที่ยวนี้เพื่อให้เบอร์ เป็นนายกอบจ.อำนาจตบมือดังๆให้สมคิดเชื้อคงครับ
ขอบคุณครับ ผู้เว้านี่เป็นเซี่ยวกันครับแต่หมอเฒ่ากว่าผมหลาย สวัสดีพี่น้องชาวชานุมานครับ มาพ้อกันดนๆก็เป็นเทื่อแรกมั้งครับที่มาเว้าริมแม่น้ำโขงนี่ แล้วมันสิบ่หัวหมุนบ่หมุนไปทั้งนั้นทั้งนี้ที่เว้ากันเนี่ย ผู้ใดล่ะมาแยกกันเนี่ยนะ แดดบ่ เอาไอ้แดดก็จะบ่ฮู้จักความคักแดดนี่ก็ได้ บ่ฮู้ว่าคนสิมาคุยกัน ก็ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องครับ ที่มีนายกคนใหม่ชื่อดนัยมหิพันธ์ เบอร์หนึ่งครับ ผมว่าเอาก่อน เพราะว่าให้พี่น้องออกไปเลือก เนื่องจากว่าท่านดนัยเนี่ย มีประสบการณ์ทำงาน ไปหลายหม่องหลายอำเภอ มีแต่เถียงกันว่าเพิ่นมีเงินบ่ล่ะ เอาดนัยมื้อนี้มีพกเงินมาเป็นพันเนี่ยครับ เขาเว้าเรื่องผลงานเขาเว้าเรื่องความสามารถเขาบ่ได้เว้าเรื่องเงิน เงินเอาไว้ทีหลัง เงินผู้ใดให้ก็เอา เราให้ก็กินเด้อพี่น้อง อย่าไปยาก อย่าไปคำนึงมันคำนึงอย่างเดียวว่ามื้อนี้พรรคเพื่อไทยให้ดนัยลงเป็นตัวแทน เนื่องจากว่าหยังครับ เนื่องจากว่าในกระบวนการการเลือกตั้งเนี่ย รัฐบาลทุกมือที่ผมอยู่ทำเนียบ เป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำ พรรคอื่นเป็นพรรคร่วม เพราะฉะนั้นพรรคแกนนำนี่เป็นผู้เสนอนโยบาย นโยบายต่างๆ ที่พรรคเพื่อไทยเฮ็ด เฮ็ดจั่งใดมันสิดี เฮ็ดจั่งใดสิทุกอย่างส่งสู่พี่น้องได้ รัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เป็นรัฐบาลอยู่ทำเนียบรัฐบาลอยู่กรุงเทพฯ ถ้าพี่น้องเลือกรัฐบาลจังหวัดเป็นของข้างใน มันก็ต่อกันตั๊วครับ มันเป็นทิศเดียวกัน เพราะฉะนั้นเลือกตั้งให้เอาระบบเป็นพรรคมาใช้ก่อน คันซั้นเฮาสิทำงานยาก หว่างหั้นนี่หลานสาวมาเว้าเรื่องเงินหมื่น เติมเงินหมื่นหลายคน ตัวเลขเมื่อวานนี่ผมเช็ค 60 ขึ้นเนี่ย เงินสิโอนบัญชีเข้าให้ท่าน 3 ล้านกับ 20,000 คน ซุมบ่ทันได้ เอายกมือเบิ่ง อันนี้เขาเอิ้นเฟส 2 เอ้า แล้วที่เหลือล่ะสิไปไส ทั้งเบิดลงทะเบียนรัฐ ลงทะเบียนแอปทางรัฐไว้นี่ เหลืออยู่ประมาณ 25 ล้านคน อายุ 16 ขึ้น เหลืออยู่ 25 ล้าน เดี๋ยวว่าเดือนมีนา ประมาณอีกเดือนกว่านี่ 2 เดือนเนี่ย พ่อแม่ว่าท่านต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทั้งเบิดเนี่ยเกือบ 30 ล้าน แต่จ่ายไปอีหลีแล้วตอนนี้เนี่ย จ่ายครั้งที่แล้วนี่ 14 ล้านกว่า บวกนู่นนั่นนี่ไปเกือบ 20 ล้าน มาอีก 3 ล้าน